Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับท่านผมเข้าสู่ช่อง ShiramiX Channel ครับผม คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ โกคูครับผมนะ อยู่ในร่าง Terror นะครับผมเอ้ยเทอร์เรเออ Terror ใช่ Terror นะฮะ ก็เป็นตัวละครที่แบบสร้างขึ้นมาแล้วเป็นตัวละคร Terror ที่แบบเป็นปีศาจนะครับผมนะนะฮะหรือว่าถ้าใครอยากรู้ว่า Terror คืออะไรนะครับผมง่ายๆเลยครับ เข้า Google ครับ พิมพ์ว่าแปลภาษาครับผม แล้วใส่คำว่าโกคู Terror ครับผม Terror ครับ อ่า มันจะเป็นความหวาดกลัวนั่นเองนะครับผม Terror ก็คืออ่าความน่ากลัวนะครับผมความสยองขวัญนั่นเองนะฮะก็ตามตัวเอ่อของตัวละครโกคูตัวนี้เลยนะครับแบบมันสยองขวัญดูครับดูดูดูโอ้โหอย่างดูครับท่านผู้ชมนะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอาจริงๆเออมันเท่มากแล้วก็แบบแบบสองสยองขวัญจริงๆครับท่านผู้ชมนะ เออโอเคครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการโจมตีคะแนนของตัวละครนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันจะเท่าไหร่กันแน่นะฮะ <laughs> น่าจะคาดเดาแล้วใช่ไหมครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่นะฮะยังไงก็ต้องเยอะแน่นอนนะผม โอเค เรามาดูกันนะครับว่าเดินซ้ายเดินขวาการโจมตีอะไรเรามาดูกันครับโซ skill เป็นยังไงมาผมบอกเลยว่า skill นี้เยอะแน่นอนแล้วก็คลิปนี้น่าจะยาวแน่นอนนะฮะโอเคมาผมจะพยายามผมพยายามผมจะพยายามให้มันแบบไม่คลิปยาวเกินไปนะฮะโอเคมาเดินซ้ายเดินขวาถ้าผมก็ปกติเลยถ้าผมมีเงาตามตัวเราด้วยนะครับ ดูดูดูอ่าแบบนี้นะครับ นี่เลยอ่าเป็นเงาสีฟ้านะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์พวกแบบสีแดงสีฟ้าสีดำนะครับผมนะเป็นแบบสยองขวัญนั่นเองนะครับผมโอเคก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะฮะอ่ะต่อไปนะผมจะเป็นการกระโดดครับผมกระโดดก็ได้หนึ่งครั้งนะโอ้โหตอนลงมานี่มีสีแดงด้วยนะเอฟเฟกต์ด้วยต่อไป super jump ครับนะ super jump ใช้งานได้ครับผมต่อไปเป็นการวิ่งครับผมอ่าการวิ่งก็จะเป็นการแบบวิ่งปกติเลยนะครับผมเป็นการลอยแล้วก็วิ่งเอ้ยเป็นการลอยเอ่ออ่าอะไรวะเป็นการพุ่งออกไปนั่นเองนะครับผมแล้วแล้วก็ถอยหลังเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมเป็นการถอยหลังแบบลอยแล้วก็พุ่งออกไปนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นการโจมตี combo นะครับผมนะกดตัว J ครับผม อือหือดูครับท่านผู้ชม โหนี่คือ combo ที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะผมไม่อยากจะพูดมากจริงๆนี่ครับปึ๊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 บนี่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 แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวตัวที่มันแบบเหลืออันสุดท้ายเนี่ยก็คือมันโจมตีไม่ถูกนะผมนะแต่ว่ามันมี damage นะเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับ เออแต่ว่า combo ที่หนึ่งก็คือตัวนี้ครับ เอาเอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าต่อไปจะเป็นการกดตัว K ผม combo ที่สองครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหืออือหืออือหือ บอกเลยมี มีมังกรด้วยโอ้โหโคตรเท่เลยท่านผู้ชม ผมไม่อยากจะพูดมากมามาเอาใหม่เอาใหม่ combo ที่สองนะครับผมโอเคครับไป ปึ๊บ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  อือหืออือหือโจมตีด้วยพลังโอ้โหพลังแบบ ไม่สามารถมองเห็นได้ โอ้โหโอ้โห ถ้าเป็น combo นี่บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับผมอ่ะ ต่อไปจะเป็นการกดตัว L ครับผมกดตัว L ก็จะเป็นการแบบอ่าปล่อยพลังแบบความมืดออกไปนะฮะผมจะเรียกว่าความมืดแล้วกันนะเออ ปล่อยพลังความมืดออกไปนะผมนี่เลยโอ้โหถ้า ดูดูดู เราสามารถปล่อยได้เยอะๆมากเลยนะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าไปเล่นธรรมดาเนี่ยมันจะปล่อยได้เยอะไหม หรือว่ามันใช้มานาไหมนะครับอืม ก็ประมาณนี้ครับนี่เลย นี่ ผมบอกเลยว่ารุนแรงมากนะครับผมนะโอ้โห เดี๋ยวนะผมขอลองปล่อยหนึ่งครั้งครับ โอ้ทำ damage ได้เยอะอยู่นะเอาจริง เออแบบมันเยอะจริงอ่ะเออถ้าจะใช้ skill บอกเลยว่าโคตร โคตรแรงอ่ะเออ ไม่มีใครเทียบได้นะผมในตัวละครโกคูเทอร์เลอร์นะฮะอ่ามา เรามาดูสูตร skill นะครับผมเอ้ยไม่ใช่เรื่องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรามาดูกระโดดแล้วก็โจมตีครับกระโดดแล้วก็ J ครับผม จะเป็นการปล่อยพลังคลื่นรังสีออกไปแบบนี้ครับผมนี่ แล้วก็โกคูของเราก็หัวเราะนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับต่อไปกระโดดแล้วก็ K ครับผม จะเป็นการโจมตีด้วยเอ่อทุกคนก็น่าจะเห็นเมื่อกี้แล้วนะครับผมนะ นะกระโดดแล้วก็ K เนี่ยจะเป็นการแบบ โจมตีด้วย เขาเรียกว่ากระจกอ่าเอ้ยโมแมนโมแมนโมแมนมันเป็นเหมือนกับว่าอ่าโจมตีแบบรวดเร็วนะผมมันทำให้มันเลยทำให้แบบมีการเกิดกระจกขึ้นหรือว่าแบบโจมตีแบบต่างมิตินั่นเองนะฮะเหมือนในภาคเอ่อ The Movie อ่ะเออมันโจมตีโกจิต้ากับโบลี่ด้วยกันนะฮะเออมันโจมตีแบบรวดเร็วอะไรประมาณนี้ครับผมแบบความเร็วสูงอ่ะเออนะครับประมาณนั้นเลย โอเคครับต่อไปจะเป็นการกระโดดแล้วก็ L ครับอ่า อันนี้คือจะเป็นการอ่าปล่อยคลื่นความสยองออกไปนะครับผมเออ ปล่อยคลื่นความสยองสีแดงออกไปครับผม ทำ damage แก่ศัตรูก็นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากสำหรับตัว L ธรรมดานะเนี่ย เออ อ่าประมาณเท่านี้ครับต่อไปจะเป็นการกดใช้สูตร skill ครับผม เอส ดี แล้วก็ J ครับ อ่าจะเป็นการใช้คลื่นพลังเหมือนเดิมครับผม เหมือนกับกระโดดแล้วก็ J นะ โอเค แต่ว่าแรงมากเลยนะเอาจริง เท่มากอะเออ สุดยอดมากแบบอลังการอะเออ โคตรดีอะต่อไปครับผม S A แล้วก็ J ครับ โอ้ จะเป็นการเบ่งพลังครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟเฟกต์โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรเสียงดังเลย <laughs> ต้องลดเสียงซะแล้ว โอเคครับ มาเรามาดูกันใหม่ครับ อือหือ นี่คือพลังพลังของการเบ่งพลังครับผม เบ่งพลังเสียงด้วยนะฮะอ่าโคตรแบบอลังการที่สุดเลยผมชอบมาก โคตรแบบได้อารมณ์ feel แบบโคตรมันนะเอาจริงนะฮะ ถ้าใครเล่นนี่บอกเลยแบบมันจริงๆอ่ะเออ ถ้าใครโหลดตัวละครนี้ไปเล่นนะ แบบ มึงชนะใครก็ได้เอาง่ายๆเออ ต่อไปครับผม S D แล้วก็ K ครับ จะเป็นการโจมตีพุ่งไปหาศัตรูทั้งหมดแล้วก็โจมตีคู่ต่อสู้แบบรวดเร็วนะครับ นี่เลย อ่าโหโคตรเท่อะเออ ต่อไปครับ S A แล้วก็ K ครับผม โอ้จะเป็นการพุ่งโจมตีไปหาศัตรูแล้วก็โจมตีแบบเป็น combo นะฮะ แล้วก็โจมตีด้วยโอ้โห เป็นพลังเหมือนกับอ่าปล่อยคลื่นพลังออกไปนะฮะ เออนำดูกันใหม่ครับมามาปึ๊บปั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 ๊บโจมตีนะครับผมโจมตีต่อมตุ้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 มแล้วก็โจมตีพลังคลื่นระเบิด อ่าใช้ปล่อยพลังคลื่นอ่าพลังออกไปนั่นเองนะฮะอืมเป็นพลังลูกใหญ่นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะอ่ะต่อไป S D และก็ L ครับผม จะเป็นการโจมตีด้วยคลื่นพลังนะผมที่แบบเป็นคลื่นพลังของโกคูนั่นเองนะฮะเป็นแบบอ่าเป็นเหมือนกับพลังคลื่นเต่านะฮะแต่ว่าอันนี้มันจะลูกลูกใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยโอ้ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะแต่ว่าเอฟเฟกต์มันสุดยอดจริงครับท่านผู้ชมนี่ครับโหโคตรสวยอะ่ะมันมันได้ใจจริงๆอ่ะเอาจริงๆเออต่อไปครับผม S A แล้วก็ L ครับโอ้โหโคตรแรงเลยครับดู skill นี้โอ้อันนี้จะเป็นการแบบปล่อย skill ปล่อยพลังเนี่ย skill เนี่ยออกไปหาศัตรูนั่นเองนะครับผมก็คือแบบนี้ครับนี่ครับถ้ามันโดนศัตรูเนี่ยจะให้ดาศัตรูเนี่ยบอกเลยว่าลดแบบโคตรเยอะเลยอะถ้ามันถูกเยอะนะเออเป็นพลังที่สุดยอดมากครับผมเป็นพลังที่เกรียนมากนะเอาจริงเออไม่อยากจะพูดมากจริงนะท่านผู้ชมอ่ะต่อไปครับผมจะเป็น skill พิเศษนะครับผมนะกด S แล้วก็ J ครับผมจะเป็นการปล่อยพลังสีดำออกไปแบบนี้นะผมแบบพลังความมืดออกไปครับแบบนี้เลยบอกแล้วว่าสามารถปล่อยได้แบบเยอะมากนะเออในโหมดฝึกซ้อมนะครับผมในโหมดปกติไม่รู้ว่ามันจะปล่อยเยอะไหมอ่ะต่อไป S แล้วก็ K ครับผม skill พิเศษที่สองครับนี่ครับอือหือนี่ครับจะเป็นการเบ่งพลังครับผมปล่อยพลังออกมาจากบริเวณเรานะฮะแล้วก็ปล่อยได้ไกลมากเลยนะเอาจริงเออปล่อยกว่าร่างปกติอีกดูครับหืมโคตรเท่ท่านผู้ชมมาบุ้มนี่ มีแบบโลโก้กระดูกด้วย ดู โคตรเท่ ต่อไปครับผม S A เอ้ยไม่ใช่ S แล้วก็ L ครับผม โอ้จะเป็นการเรียกเอ่อเบจิต้าออกมานะครับผมนะ เป็นเบจิต้าเทอร์เลอร์เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นสีแดง อ่า ประมาณนี้ครับผมนะ เราทำการเรียกเบจิต้าออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ S และก็ L นะ ปึ๊บ นี่ครับ เราทำการเรียกเบจิต้าออกมาแล้ว เบจิต้าเทอร์เลอร์ครับผม นี่ อย่างเท่ ดูดู โอ้โห damage โอ้ มีการลด mana ด้วยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็น skill ที่ดีนะเนี่ย เออ อ่า ต่อไปครับผมจะเป็นการกดตัว O นะ ดูซิมีอะไรไหมอ่า ไม่มีนะครับผม กดตัว P ฮะ S P อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพี่ โอ้โห นึก อ๋อ มันไม่ใช่ใช้ไม่ตายครับท่านผู้ชมนะ โอเค โอเค เราใช้ได้ครับผม มา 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 โอเคมา S แล้วก็ P นะผมนะ อันนี้คือจะเป็น skill พิเศษนะ ในการใช้ skill พิเศษให้เราทำการกด S แล้วก็ P นะผม อันนี้คือพิเศษแบบโคตรพิเศษนะผม มา ไป นี่ครับ จะเป็นการชาร์จพลังนะผม แล้วก็เอาพลังเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะครับผมนะ อ่า แล้วก็มันจะทำการแบบ อ่า ปล่อยพลัง อ่า ลงมาจาก เอ้ย ลงมา ลงมาสู่พื้นนั่นเองนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม ต่อไปจะเป็นการกดตัว I นะ ตัว I นี้เป็นเหมือนแบบเป็นการเบ่งพลังนะครับผม แล้วก็แบบเพิ่มพลังให้ตัวเองนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนั้นเลยนะครับผม แต่ว่าเราจะกด เอ่อ เราจะกดอะไรวะ อ๋อ เรากดตัว I ก่อนนี่แหละมา I ครับ นี่ครับ จะเป็นการเบ่งพลังแบบนี้เลยครับผมนะ นี่เลย อ่า อ่าเดี๋ยว เอ่อ โอเค ไม่เป็นไร <laughs> สั่งมัน อ่ะ อันนี้คือ skill อันนี้คือเมื่อกี้เนี่ย ผมไปลงกดก็คือตัว I นะ ไปลงกดตัว I อีกครั้งหนึ่งผมก็มันก็เลยเป็น skill อ่ะ เป็นเหมือนกับ อ่า อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร อ่า แบบ เป็นเครื่องดูดอ่ะ เออ ไป อะไรวะ เครื่องดูด โอ้ โคตร โคตรเก่าเลย อะไรวะเนี่ย ในเป็นจักรวาลอะ อะไรวะ รูหนอน อะไรวะ จำไม่ได้อ่ะ เป็น อ่า อะไรวะ นั่นแหละนะฮะ เป็นแบบดูดศัตรูเข้าไปในนั้นนั่นเองนะฮะ แบบทำให้ damage สูงมากเลยนะจริง เออ โอเคผมต่อไป เรามากดตัว I อีกครั้งนึงครับ อ่ะ ในร่างนี้เนี่ย ดูซิว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม รู้สึกว่าเอฟเฟกต์จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ เป็นสีแดงมากขึ้นนั่นเองนะครับผม การกระโดดก็เหมือนเดิมเลยครับผม การเคลื่อนไหว การโจมตีก็เหมือนเดิมครับผม อ่ะ ต่อไปตัว K ครับผม อ่า รู้สึกว่าตัว K ก็เหมือนเดิมเหมือนกันครับ ต่อไปตัว L ครับ เหมือนเดิมครับผม ต่อไป skill ครับผม S E แล้วก็ S D แล้วก็ J S A แล้วก็ J เหมือนเดิมครับ ต่อไปครับ S D แล้วก็ K ครับผม อ่า เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ Effect Skill นะ ให้มันเป็นสีดำมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อไป S A แล้วก็ K ครับ ปุ๊บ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  โคตรสวยอ่ะเออโหเว้ย โคตรเท่บอกเลย มาต่อไป S D แล้วก็ L ครับ อ่าเหมือนเดิมครับ S A แล้วก็ L ยิงเหมือนเดิมเลยโอเคประมาณนี้นะครับผมต่อไป S แล้วก็ J ครับ เหมือนเดิมครับผม S แล้วก็ K เหมือนเดิมครับผมต่อไป S แล้วก็ L ครับ จะเป็นการเรียกเบจิต้าเหมือนเดิมเลยครับผม โอเคประมาณนี้กระโดดแล้วก็ J กระโดดแล้วก็ K กระโดดแล้วก็ L เหมือนเดิมครับผมโอเคครับผมก็ในร่างของตัวกดตัว I เนี่ยมันเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมนะก็คือมันจะเปลี่ยนแค่เอฟเฟกต์เป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มแบบ เพิ่มไม่เป็นแบบเพิ่มอรรถรสในการเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า <laughs> ถ้าแบบใครที่แบบไม่ชอบอะครับผมก็มันจะแบบรำคาญมากเลยนะเออแต่ว่าสำหรับผมหรือว่าสำหรับใครที่แบบชอบแบบนี้นะผมผมบอกเลยว่าโคตรมันนะเล่นแบบมันแน่นอนนะแบบสนุกสนานแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะ โคตรแบบโคตรสนุกอะเออมันได้อรรถรสนะครับผมนะประมาณนั้นเออมันได้อารมณ์ในการ อ่าเล่นนะครับอืม อ่ะต่อไปจะเป็นการกดตัว I เหมือนเดิมครับผมแต่ว่า เราจะเป็นอยู่ในร่างนี้หรือว่าอ่า buff พลังเนี่ยเออ เราจะอยู่ในอ่าตัวนี้เนี่ยเอาเดี๋ยว buff หมดเฉย อ่ะ เราจะอยู่ในร่างนี้เลยแล้วก็กดตัว I อีกครั้งนึงครับผมมันจะเป็นการอ่าใช้พลังอ่าพลังที่ผมพูดเมื่อกี้เป็นแบบ ดูดศัตรูเข้าไปนะครับผมแต่ว่าอ่ะเรามากดใหม่นะปึ๊บ แล้วแต่ว่าเนี่ยมันจะมีอีก skill นึงครับผมก็คือกระโดดแล้วก็ I นะครับผมมันจะเป็นการแบบ ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับผมนะ ถ้าศัตรูมาใกล้เรานะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้ศัตรูเอ้ยไกลศัตรูโอ้ถือเหมือนกันว่ะ แสดงว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนครับกดปุ๊บ damage ถึงแน่นอนนะผม <laughs> บอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมแบบถ้าไม่ท่าตัวนี้แบบโคตรดีเลยกระโดดแล้วก็ไอเนี่ย โคตรแบบยกนิ้วโป้ให้เลยเออแบบนิ้วโป้แล้วก็นิ้วก้อยให้เลยเออวันทูคอไม่ใช่ <laughs> อ่ะเรามาดูกันที่อ่า เหมือนเหมือนกับว่าเป็น skill ถ้าไม่ตายแล้วกันอ่ะมากดตัว I ครับปึ๊บ แล้วก็กดตัว I อีกครั้งครับปึ๊บ นี่เลยครับมีเอฟเฟกต์แบบดูดดูดพลังครับผมเอ้ยไม่ใช่ ดูดดูดดูดออกไปดูดเข้าไปอือหือ แล้วก็ตายแล้วครับโอ้โหเดี๋ยว ถูกหนึ่งครั้งตายเลยเหรอวะไม่ใช่เพิ่งรู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหดูดหนึ่งครั้งนี่ตายเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะนี่ครับ เราถูกดูดแล้วผมเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อันอหย่างวะจำบ่ได้ฮัลโหล เออนั่นแหละถ้าใครรู้สามารถบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะที่มันผมที่มันกด skill ตัว I เนี่ยเออ เออ skill พิเศษตัว I เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออผมอยากรู้จริงๆมันจำไม่ได้อะเออ <laughs> โอเค ขอบคุณมากเลยครับผมที่เอ่อเข้ามาคอมเมนต์นะครับ อ่ะ ต่อไปครับผมจะเป็นการกดท่าไม้ตายแล้วนะครับผมกดในท่าไม้ตายนี่ก็คือให้เราทำการกดตัว U ในการกดท่าไม้ตายนั่นเองนะฮะกดตัว U ไปครับ นี่ครับ อือหือ นี่คือท่าไม้ตายของโกคูเทอร์เลอร์ โอ้โห เป็นบอลเกงกี่แบบเป็นสีแดงนะครับผม โดนหนึ่งครั้งนี่ตายทันทีครับ ต่อไปจะเป็นการกดท่าไม้ตายที่สองครับ ก็คือให้เราทำการกดตัว I ครับผม เป็นโหมด เป็นโหมดสีแดงแบบนี้นะผมนะ เป็นโหมด buff แดงแบบนี้ครับผม แล้วก็กดตัว U อีกครั้งหนึ่งครับ มันจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายอีกครั้งหนึ่งครับผม เอ้ยมันจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายตัวที่สองนะฮะ มา ปึ๊บ แล้วก็กดครับ นี่ครับผม นี่ อือหือ เอาพลังขึ้นเตานะครับผม ฮามิฮามิห้าครับ เรามากดอีกครั้งครับ นี่ครับ ฮามิฮามิห้า ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ท่านผู้ชมนะ โอเค ก็บอกเลยว่าเท่มากครับผมนะ โอเคนะผมก็เราผ่านมาถึง สิบห้า นาทีแล้วนะผม เราจะไปอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเคผมก็คลิปนี้ตัวละครนี้มีประมาณเท่านี้นะผมที่ผมเจอนะ เนี่ยพวกโจมตีอะไรแบบนี้ก็หมดแล้วนะครับผม ที่ผมบอกไปก็หมดแล้วนะฮะ เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามัน skill มันเยอะนั่นเองนะครับ มา เรามาดูกันที่คะแนนของตัวละครนี้ก่อนนะฮะ คะแนนของตัวละครนี้เนี่ยผมนะ gameplay นี่ผมให้ไปเลย โอ้โห หนึ่งพัน คะแนนครับ ให้ไปเลย หนึ่งพัน คะแนนไม่ได้อวยครับผม ไม่ได้อวย ให้ไปเลย คะแนนของ gameplay เนี่ยก็คือให้ไปเลย หนึ่งพัน คะแนนครับ แล้วก็ sprite ตัวละครนะผม ผมให้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับผม นะ ส่วนเรื่องเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์นี้ผมให้ไปเลย ไม่ ไม่อยากจะให้แบบเยอะๆนะ แต่ว่า มัน มันคันแค้วอ่ะ มันคันแค้วอ่ะ เออ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เอฟเฟกต์นี้ผมให้ไปเลย สัก สักแบบ สัก สักเท่าไหร่ดี ท่านผู้ชมนะ สัก ห้าพันแล้วกันนะ ไป เอฟเฟกต์ผมให้ ห้าพัน ครับ โอเคผมประมาณเท่านี้นะผม เราไปต่อกันที่คะแนนรวมครับผมนะ คะแนนรวมของตัวละครนี้นะผมก็อยู่ที่เท่าไหร่ดีครับท่านผู้ชม ผมไม่ไปเลย ผมไม่ไปเลยนะ สักเท่าไหร่ดี อ่า คะแนนรวมของตัวละครนี้นะผมก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับผม อ่า สามพันห้าร้อย พี่ว่าไงครับผม โอเคผมประมาณเท่านี้นะผมนะ โอเคผมในตัวละครนี้นะผมคะแนนรวมอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โหดมากสำหรับที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะฮะ แบบโคตรแบบโคตรโหด โคตรแข็งแกร่ง โคตรเอฟเฟกต์โคตรดี การเล่นแบบมีอรรถรสในการเล่นมากขึ้นนะผมนะ ยังไงก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดตัวละครนี้นะผมสามารถดาวน์โหลด อยู่ในคำอธิบายได้เลยนะครับผมนะ กดดาวน์โหลดได้เลยครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม มันจะได้แจ้งเตือนทุกๆคนที่มีการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่าลืมดู gameplay ด้วยล่ะ หลังจากที่ผมพูดเสร็จนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย